สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านผ้า ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ ภูมิปัญญาด้านผ้าท้องถิ่น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยล่ะค่ะ และก็ยังเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานจริง ให้กับน้องๆนักศึกษาอีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ ที่นี่ยังให้คำปรึกษาในเรื่องของการออกแบบ การต่อยอดผลิตภัณฑ์ การสร้างมูลค่าเพิ่มเชิงพาณิชย์ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ แวะมาที่นี่รับรองได้ว่า ครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนค่ะ